สวัสดีครับวันนี้ผมมารีวิวของเล่นพวกตัวกวนปวดๆแบบนี้นะ
อันนี้คือแม่วัวนะครับตีกลอง
แม่วัว เปิดตรงไหนเนี่ยเห็นละยังไง
ตรงไหน โอ้นี่เปิดตรงนั้น
แล้วก็
โอ้ แบตเตอรี่มันอ่อนแน่เลย ไดโนเสาร์
ต่อไปไอ้ไดโนเสาร์
ชื่อไดโนเสาร์
ที่มีไอ้ตัว
อุ้ยมันมีกุ้งด้วย
วัวนี่ <laughs>
มีกุ้งเคฟิชด้วย
หนูแล้วต่อไปก็ไอ้ตัวนี้
ไดโนเสาร์อูฐเหมือนอูฐเลย
ไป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  แล้วก็รถคัน
มอเตอร์ไซค์รถ เสือ นี่เป็นเสือนะครับ
ไปนู่นละ
เสือดาว โอ้ยไปแล้ว
แล้วไป
Elephant elephant
สู้กันแล้วสู้วิธีแฝดสู้กัน
ช้าง โอ้ยมันมานี่แล้วมานี่แล้ว หุ่นยนต์ อันนี้อะไร
เจ้าตัวใดที่เล็กหรืออ้อไดโนเสาร์หรือเปล่า
Godzilla
ก็เสียล่ะ
นี่คือเจ้า Godzilla สีส้ม
นี่
อันนี้คือ
อันนี้คือแม่เจ้าหมานะเปิดตรงนี้นะทุกคนวิธีเปิดก็ดึงหางน้องเขาออกเลย
ยกขึ้นยกหางขึ้นยกเบาๆ
ดูแล้วไปดูแล้วไปดูแล้ว
นี่มันมาแล้ว นี่นะครับ นี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ไดโนเสาร์คอยาวมาดูหน่อยสิ
ไดโนเสาร์คอยาวได้ไปแล้ว
เอออันนี้ชีเล็ก โอ้ไดโนเสาร์คอยาวสีส้มอยู่นู่น
นี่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 
โอเค
อันนี้คือเจ้าไดโนเสาร์คอยาว ที่กิน
มีอะไรบ้างเนี่ย
มีพวกเจ้านี้ แล้วก็เจ้า
โอเคครับ
อันนี้เราขอลาไปก่อน
เจอกันใหม่คลิปหน้า
เรากลับบ้านนี่นะกลับบ้านนะ
สวัสดีครับ
กลับมานะกลับมา บ๊ายบาย